ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไทยลาวเมื่อสุขุสุคนนี่คือโรงครัวพระราชทานเนาะทุกคนเนาะเพิ่นก็สิมีแจกน้ำปลากระป๋องแจกน้ำปลากระป๋องทุกคนเมนูวันนี้เพิ่นสิมีบอกทุกคนบอกเมนูเลยบอกเมนูเมนูวันนี้ผัดพริกแกงไก่ไข่เจียวเนาะทุกคนเนาะแล้วก็มีอ่า อ้ายทหารอาสาสมัครทุกคนเพิ่นแพ็คอยู่ทางนี้ ทุกคน เพิ่นแพ็คอยู่ทางนี้อ๋อนี่พี่น้องนี่นี่นี่ทุกคน โอ้ ตากินทุกคนแค่แค่กล่องก็น่ากินแล้วนะครับทุกคนแค่กล่องก็น่ากินแล้วครับนี่ทหารบ้านเพิ่นพี่น้อง ทหารบ้านเพิ่นเพิ่นเฮ็ดโอ้ พี่น้องนี่คือครัวรับพระราชทานมีแต่ทหารทางนั้นได้พี่น้องเออทหารบ้านเพิ่นบ่ได้บ่ได้เป็นตาย่านได้พี่น้อง เป็นตาหน้าอบอุ่นในทหารบ้านเพิ่นบางเนี่ยทุกคนทหารทำได้ทุกอย่างบ่ว่าแต่ทหารช่างทหารอ่าอีหยังหลายๆอย่างทุกคนเนาะบ่ว่าแต่น้ำท่วมอีหยังทหารนี่คือว่ารับจบทุกคนรับจบเลยทำกับคงกับข้าวเป็นเมดทหารบ้านเพิ่นเบิ่งแน่ทุกคน ทำงานปุ๊บปั๊บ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 พี่น้อง บ่ต้นเห็นแล้วก็โอ้บ่ต้นอดถ่ายให้พี่ให้น้องได้เห็นเนาะ บ่ได้พี่น้องเอ้ยฮะทุกคน บ่บ่ต้นบ่ฮู้ว่ายศเท่าใดยศพันตีร้อยตีเพิ่นก็ทำงานกันเบิ่งแน่ทุกคนเพิ่นทำงานกันนี่ ทุกคนนี่ อันนี้ก็คือคือน้ำไทยบอกว่าประเทศไทยแห้งแล้งบ่ต้นอยากให้เบิ่งนี่ทุกคนบ่ต้นอยากให้เบิ่งอีกมุมนึงเนาะไทยว่าประเทศไทยแห้งแล้งเบิ่งนะพี่น้องอืม อืม ว้าวทุกคน อันนี้ก็เป็นตึกที่ถล่มนะทุกคนตึกสตงเนาะเหมือนภูเขาอยู่บ้านแม่ย่าบ่าวต้นเลยทุกคนสูงขนาดทุกคนแนมเข้าไปมีแต่เศษเหล็กเศษปูนทุกคน เนาะบ่าวต้น บ่ บ่อยากนึกสภาพเลยคนอยู่อยู่ข้างในเนาะทุกคนคนที่ติดอยู่ข้างในหั่นเนาะ นี่ก็คือรถพยาบาลทุกคนหน่วยแพทย์กู้กู้ชีวิตโรงพยาบาลกลางสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครทุกคนเนาะ ฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้าทุกคนบางกอก อี เอ็ม เอส คนเนาะ อ๋อบ่าวต้นสิพามาเบิ่งทุกคน มามาบ่าวต้นสิพามาเบิ่งรถ อ่าตำรวจในพระราชดำริทุกคน นี่ที่ส่งอ่าเด็กน้อยผ่าตัดหัวใจนะทุกคนนี่นี่นี่บ่าวต้นอยู่ให้เบิ่ง อ๋อทุกคนงามทุกคน ว้าวทุกคนนี่นี่นี่ทุกคน ว้าวพี่น้อง สุดยอดลีนี่ ทุกคน ยี่ห้ออะไรนี่ทุกคนน่าจะ บี เอ็ม เนาะพี่น้องเนาะน่าจะ บี เอ็ม เนาะทุกคนนี่ อ๋อทุกคนนี่ อ๋อ มื้อนี้บ่าวต้นอยากให้พี่ให้น้องได้มาเบิ่งนี่แหละทุกคนอยากดักให้พี่น้องได้มาเบิ่งเนาะมาเบิ่งรถในการปฏิบัติหน้าที่ของประเทศไทยทุกคนนี่รถรถเพิ่นโอ้ โอ้ ทุกคน นี่ เอารถยังบาทนี่พี่น้อง รถยังรถจิตอาสาพี่น้องโอ้โทนี่แห่งขักบาทนี่รถยังจาน เคเยาเคเยาวราชโอ้ สุดยอดจริงๆครับทุกคน ว้าว สุดยอดเลยครับผมครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้มีหม้อแหกแต่กระโปะพี่น้องมีหมดทุกอย่างนี่อันนี้ คือคือรถคันนี้ทุกคนบ่าวต้นยังจำได้เนาะว่าเครื่องแตกอยู่อัตตปือเนาะเครื่องแตกอัตตปือรถคันนี้และก็คนคนนี้ได้ไปซอยพี่น้องชาวพปปลาวที่ไปเฮ็ดควงครัวแจกอาหารอยู่ที่ แม่นแม่นแม่นรถคันนี้เนาะรถคันนี้ รถคันนี้ล่ะทุกคนถือว่าเหตุการณ์ใหญ่ อย่างสิบสามหมูป่ารถคันนี้เพิ่นก็ได้ไปซอยทุกคนเนาะ มาอีกแล้วทุกคนมาอีกแล้ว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 ว้าวทุกคนนี่ทุกคน นี่คือรถอ่าเนาะมามามาต้นสิพามาเบิ่งมานี่ทั้งพี่ ทุกคนอันนั้นคือสนับสนุนอ่า ทีมเยียวยาจิตใจเนาะทุกคนก็มีอ่าภาษาเมียนมาทุกคนภาษาเมียนมาแต่ว่าน่าบ่เห็นภาษาเขมรเนาะน่าน่าจะเขมรบ่มีอยู่นี่น่าจะมีพี่น้องอ่าชาวเมียนมาทุกคนเบิ่งจิตอาสาของเพิ่นทุกคนแพทย์อาสาบ่ต้นว่าอายุนี่มีแต่ ยี่สิบบ่ฮอดสามสิบทุกคนสามสิบลงมาเนาะ โอ้โหทุกคนบ่แม่นเพิ่นสิเอาผู้เฒ่าได้พี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่บ่มีเด้อมีแต่วัยหนุ่มทุกคนวัยหนุ่มมีแต่สาวๆบ่าวๆทุกคนเอ้ย อืม นี่นี่พี่น้องนี่บ่ต้นใส่เบิ่ง นี่พี่น้องเบิ่งเอานี่นี่นี่ ว้าวฝั่งนั้นทุกคน อ๋อ ไป
มันเป็นโครงโครงแบบว่า
อ๋อพี่น้องพี่เนาะ มาเบิ่งถนนกันโล่งๆพี่น้องถนนโล่งๆเนาะ เบิ่งทุกคน หน่วยสงเคราะห์ผู้ประสบภัย ฮะเราต้นสิพามาเบิ่งทางนี้ทุกคน นี่ เจ้าหน้าที่เพิ่นเต็มทุกคนมาเจ้าหน้าที่เพิ่นเต็มอยู่นี่ บ่าวต้นสิพามาเบิ่งรถตำรวจพี่น้อง รถตำรวจครับทุกคน
ไม่ได้โทรไปหา
โอ้โหสายตรวจปฏิบัติการพิเศษทุกคน เห็นป่ะทุกคนเห็นป่ะ สุดยอดอะไรพี่น้องเป็นตาย่านเนาะ เห็นรถเพิ่นเป็นตาย่านทุกคนอันนี้มันยังศูนย์เครื่องมือ ศูนย์เครื่องมือกลเนาะทุกคนเนาะสำนักงานโยธากรุงเทพมหานครพี่น้อง เพิ่นใส่มาเป็นรถอ่าสิบล้อเลยทุกคนเนาะเพิ่นใส่มาเป็นรถยี่สิบสองล้อเลยทุกคนเครื่องมือเครื่องมือในอ่าการกู้ซากรหัสพังนี่ทุกคนเนาะนี่นี่คือรถตำรวจไทยทุกคนนี่รถตำรวจไทยเบิ่ง รถตำรวจเบิ่งเอา อืม รถตำรวจทุกคนอันนี้ก็คือรถตำรวจพี่น้อง นี่ อันนี้คืออุปกรณ์และเครื่องมือทุกคนเนาะห้องประชุมสำนักงานโยธามีประชุมอีกพี่น้องบางต้นคิดว่ามีแอร์นี่น่าน่าจะมีแอร์เนาะทุกคนข้างในนี่น่าจะมีแอร์นะครับบางคนบางต้นว่าเนาะ ว่าทำงานแข่งขันกันนี่ทุกคนนี่นี่ ทุกคน อืม อ๋อ นี่แหละคือคือประเทศไทยทุกคนนี่แหละคือประเทศไทยครับ นี่แหละคือประเทศไทย พี่ทุกคน อยู่พี่แห่งลายอยู่พี่ พี่เนาะคนปฏิบัติหน้าที่โอ้ อุปกรณ์เครื่องมือคนทุกคน พี่ นี่ อันนี้คือรถกรุงเทพมหานครอีกทุกคนมีห้องน้ำอีกมีบ่ออาบน้ำอีกพี่น้อง มีบ่ออาบน้ำมีห้องน้ำอีกนี่กรุงเทพอันนี้คือรถกรุงเทพมหานครนะทุกคนบริการฟรีเนาะคือใครจะเข้าก็ได้เด้อพี่น้องเด้อใครจะเข้าก็ได้เนาะคือห้องน้ำนี่นะห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายทุกคนเขาจะเห็นแบบนี้ตลอดเนาะคือรถอ่าสุขาเคลื่อนที่ของอ่ากทมเนาะทุกคน รถเคลื่อนที่ของกทม ว้าว มัน อันนี้ก็เป็นบรรดานักข่าวเนาะทุกคนนักข่าวอยู่ข้างบนนักข่าวเพิ่นก็ติดสถานการณ์อยู่ตลอดเวลาเนาะอยู่ตลอดเวลา ว้าว เคนอันนี้เคนใหญ่ทุกคนเนาะเคนใหญ่น่าจะหกร้อยตันเนาะทุกคนเนาะเคนตัวนี้ถ้าว่า ถ้าว่าต้นจำบ่ผิดเนาะทุกคนน่าจะเอามาจากชลบุรีเนาะ เอามาจากชลบุรีเคนหกร้อยตัน โอ้พี่น้อง ว้าวทุกคน โอ้รถไฟฟ้าบ่พี่น้องอันนี้ รถตำรวจเนี่ยชาร์จแบตเลยทุกคน เนาะ ชาร์จแบตโอ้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  พี่น้อง นี่นี่ชาร์จแบตรถตำรวจนี่พี่น้องเอ้ย ทุกคนเพิ่นสิเอาน้ำมาเอาข้าวมาเสิร์ฟทุกคนเพิ่นสิเอาข้าวมาเสิร์ฟเนี่ย เอาข้าวมาเสิร์ฟ เพิ่นสิเอาข้าวมาเสิร์ฟทุกคนเนาะเพิ่นเอาข้าวมาเสิร์ฟถึงที่เลย ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ เพิ่นสิเอาข้าวมาเสิร์ฟฮอดที่เลยทุกคนยืนอยู่นี่เพิ่นเอามาเสิร์ฟมาข้าวอ่ะคือเบิ่งอ่ะเพิ่นอยากให้กินนะทุกคน เพิ่นเอาให้บ่าวต้นบ่าวต้นว้าวเนาะบ่าวต้นว้าวให้ปล่อยให้เจ้าหน้าที่เพิ่นได้กินอิ่มอิ่มเนาะสิได้มีแฮงปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่เลยทุกคนเนาะ อืม อ่า อันนี้เจ้าหน้าที่ เทศกิจเนาะ เทศกิจ ต้นไหนพี่น้องเบิ่งใกล้ๆเนาะการทำงานทุกคน การทำงานแมคโครโอ้โหหยิบ คีบทุกคนคีบเล็กออกมาทุกคน คือบ่ได้รับได้นอนเลยทั้งกลางวันกลางคืนเลยทุกคน ปฏิบัติหน้าที่เนาะ บ่ต้นบ่ฮู้ว่าเดือนนี้สิสิหมดหรือบ่เนาะ นี่ครับทุกคน เออเพิ่นให้เพิ่นออกมาใช้สัมภาษณ์เนาะทุกคนออกสัมภาษณ์กับนักข่าวทุกคนนี่ สัมภาษณ์กับนักข่าวครับทุกคน